อ้าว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  อ้าว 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 กรู
ก็บอกว่าไม่มีไง ทวงอยู่ได้ ไม่ดีค่ะ
กรู เฮ้ย ว้าว
ส่งเงินมาให้ผมทั้งหมด
แต่ลุงไม่มีเงินสด
ฮะยังมาล้อเลียนฉันอีกเดี๋ยวพัด งั้นโอนมาเร็วๆ
งั้นขอเลขบัญชี
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวรู้ชื่อฉันหมด ไงดีวะ ชีวิตผมเนี่ย มันพังไปหมดแล้ว ผมเนี่ยติดบัตรเครดิตเป็นหนี้นอกระบบ แถมยังตกงาน เงินก็หมด ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วลุง
เอางี้ เอาเงินลุงไปใช้ก่อน มีแล้วค่อยใช้คืน
ขอบคุณมากครับลุง ที่เมตตาผม ขอบคุณครับ
วางปืนก่อนก็ได้ลูก
อ๋อ
ไอ้คนเราเนี่ยนะมันผิดพลาดกันได้ นะถ้าเรามีการวางแผนชีวิตที่ดีเนี่ยพอตอนเราเกษียณเนี่ยเราก็จะมีเงินใช้ สบายใจไม่เครียด แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้จักการออมซะก่อนพอเราออมได้แล้วเนี่ยก็ต้องแบ่งเอาไปลงทุนไอ้การลงทุนเนี่ยมันมีหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น ในกองทุนรวมต่างๆในอสังหาริมทรัพย์ในพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าจะไปซื้อทองคำ อย่างลุงอายุมากๆแบบนี้นะออกไปทำงานไม่ไหวแล้วต้องใช้เงินไปทำงานแทนลุงแหมชีวิตลุงเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยว่าสบายสบาย